สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ นักเรียนที่น่ารัก และท่านผู้ปกครองนะครับ ที่รับชมอยู่ทางช่อง YouTube โรงเรียนอนุบาลลำนารายของเราเช่นเคยครับสำหรับวันนี้นะครับก็พบกับคุณครูพิมพ์ คุณครูพัฒนันธนสมบัติทิติชัย ในวันนี้นะครับจะทำการสอนรายวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สาระการเรียนรู้เศรษฐศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน ในวันนี้นะครับ นักเรียนจะได้เรียนรู้ในเรื่องประเภทของทรัพยากรครับ และในสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของการเรียนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 แล้วนะครับ นักเรียนตั้งใจเรียนกันนะครับ และอย่าลืมติดตามงานค้างเก่าๆด้วยนะครับ สำหรับตัวชี้วัดนะครับ ในกิจกรรมการเรียนรู้นี้นะครับ บอกวิธีและประโยชน์ของการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน ส 3.1 ป 6/3 เรื่องประเภทของทรัพยากร ก่อนอื่นนะครับ เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะครับ ข้อที่ 1 นักเรียนอธิบายความหมายของทรัพยากรได้ 2. นักเรียนจำแนกประเภทของทรัพยากรได้ 3. นักเรียนเห็นความสำคัญและประโยชน์ของการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน มาถึงกิจกรรมแรกนะครับ เป็นกิจกรรมทบทวนความรู้เดิม เตรียมพร้อมรับความรู้ใหม่ ในวันนี้นะครับ เราไปทบทวนกิจกรรมในสัปดาห์ที่ผ่านมากันครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้พูดกันในเรื่องของความหมายทรัพยากรกันไปบ้างแล้วนะครับ ความหมายของทรัพยากรนะครับ ทรัพยากรก็คือสิ่งรอบๆตัวนะครับ ที่มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ และสามารถนะครับนำมาผลิตเป็นสินค้าและบริการต่างๆได้ครับ มาถึงประโยชน์ของทรัพยากรกันบ้างนะครับ ทรัพยากรก็มีประโยชน์หลักๆใน 6 ด้านด้วยกันนะครับ ก็คือด้านที่ข้อที่1นะครับ เป็นแหล่งอุปกรณ์นะครับ ในการก่อสร้างที่อยู่อาศัย 2. แหล่งอาหาร 3. แหล่งวัตถุดิบที่นำมาทำเครื่องนุ่งห่ม 4. เป็นแหล่งที่มาของยารักษาโรค 5. มีความสำคัญต่อการพัฒนาของประเทศ และ 6. เป็นวัตถุดิบที่สำคัญในการผลิตครับ และนี่ก็คือสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับนักเรียน มาถึงกิจกรรมการเรียนรู้ในวันนี้กันบ้างนะครับเราไปเริ่มต้นกันที่กิจกรรมคำถามชวนคิด Q&A กันก่อนครับ ในวันนี้นะครับครูพิมพ์ก็จะให้นักเรียนนะครับลองสังเกตนะครับสิ่งต่างๆที่อยู่ภายในบ้านของนักเรียนนะครับและช่วยจำแนกนะครับประเภทว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองกับสิ่งใดเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นครับ นะครับลองสังเกตรอบๆตัวดูครับภายในบ้านของนักเรียนและก็รอบๆบ้านครับ มีสิ่งไหนบ้างนะที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองและสิ่งไหนเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นครับ ได้ยินเสียงตอบมาแล้วนะครับใช่เลยครับต้นไม้ เมื่อกี้มีนักเรียนตอบโอ้โหสายเขียวแน่นอนนะครับช่วงนี้กำลังฮิตเลยนะครับต้นไม้เป็นกระแสมากต้นไม้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองหรือว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นครับ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองนะครับต้นไม้ดอกไม้นะครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเอง อะไรอีกครับ น้องหมาน้องแมวสุนัขใช่นะครับสุนัขกับแมวนะครับก็เป็นสิ่งที่เป็นไงครับมนุษย์สร้างได้ไหมครับ คลอดหมาแมวออกมาไม่ได้นะครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ทีนี้มาดูอย่างอื่นบ้างอะไรอีกครับนักเรียน โอ้โหได้ยินเสียงตอบมาแล้วเสียงดังฟังชัดมากโต๊ะครับครูโต๊ะเก้าอี้เป็นสิ่งที่ มนุษย์สร้างขึ้นครับ อะไรอีกครับ พัดลมตู้เย็นก็ได้เหมือนกันนะครับทีนี้วันนี้ครูพิมพ์ก็มีตัวอย่างมาให้รับชมกันสักเล็กน้อยนะครับถ้าเป็นที่โรงเรียนเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นแน่นอนเลยกระดานนะครับไม่ว่าจะเป็นกระดานไวท์บอร์ดสมาร์ทบอร์ดนะหรือจอทีวีก็แล้วแต่นะครับพวกนี้นับว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นครับ อะไรครับต่อไปก้อนเมฆปุยๆก็น่าจะหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องอากาศนะครับอากาศก็เป็นสิ่งที่เป็นไงครับ เกิดขึ้นเองนะครับพัดลมเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นครับ แสงอาทิตย์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเอง นะครับ เก้าอี้ครับ โต๊ะด้วยเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นครับ กระเป๋าเป็นสิ่งที่ มนุษย์สร้างขึ้น น้องนก นะครับแล้วก็สัตว์ชนิดต่างๆเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองครับและมาถึงสุดท้ายสายเขียวต้นไม้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองครับ มาถึงในเรื่องของประเภทนะครับของทรัพยากรกันนะครับวันนี้เราจะมาจำแนกประเภทของทรัพยากรกันครับทรัพยากรสามารถแบ่งตามลักษณะได้2แบบด้วยกันนะครับลักษณะแรกคือแบ่ง ตามลักษณะของการเกิดนะครับก็จะแบ่งทรัพยากรเป็นทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับกับอีกหนึ่งอย่างก็คือเป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับอันนี้นักเรียนน่าจะพอจำแนกกันได้นะครับทั้งสองลักษณะนี้เป็นการแบ่งตามลักษณะการเกิดนะครับมนุษย์สร้างขึ้นและเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับ ทีนี้มาดูประเภทนี้ครับการแบ่งในลักษณะการนำไปใช้ประโยชน์นะครับการแบ่งประเภททรัพยากรตามลักษณะการนำไปใช้ประโยชน์ก็จะแบ่งทรัพยากรออกเป็น3ลักษณะด้วยกันนะครับลักษณะแรกก็คือทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้ไม่หมดสิ้นนะครับมีอยู่มากมายเลยแบบนี้ใช้ไม่หมดสิ้น นะครับลักษณะที่2ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วเกิดทดแทนได้ อันนี้ทดแทนได้ใช้และเกิดทดแทนได้และลักษณะที่3ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปครับ นี่ก็คือการแบ่งตามประโยชน์นะครับการนำไปใช้ประโยชน์นั่นเองครับก็จะแบ่งเป็น3ลักษณะนะครับดังต่อไปนี้นะครับและเดี๋ยวเราจะมานะครับลงลึกกันนะครับถึงรายละเอียดของลักษณะการนำไปใช้ประโยชน์เนี่ยนะครับตามลักษณะเลยแต่ละลักษณะว่าแบ่งกันอย่างไรบ้างนะครับทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้ไม่หมดสิ้นเป็นยังไงนะครับเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในปริมาณมากและมีอยู่ทุกหนทุกแห่งในโลกและมีความจำเป็นนะครับต่อการดำรงชีวิต ของสิ่งมีชีวิตครับ เช่นอะไรบ้างเอ่ยไปดูกันครับครูพิมพ์ก็มีตัวอย่างมาให้ดูด้วย อันนี้นะครับให้ดูที่เป็น แสงจากพระอาทิตย์นั่นเองนะครับแสงจากดวงอาทิตย์นะครับก็ยังรวมถึงอากาศด้วยใช่ไหมครับ ก็ใช่แต่อันนี้ให้ดูเรื่องแสง อันนี้เรื่องอะไรดีครับ วารีให้ดูเรื่องน้ำนั่นเองนะครับน้ำนะครับเกี่ยวกับน้ำแม่น้ำลำธารนะครับ ลำคลองต่างๆนะครับอันนี้นะครับเป็นกังหันลมเอ๊ะเกี่ยวอะไรกับกังหันลมกังหันลมเนี่ยมนุษย์สร้างแต่อะไรที่ไม่มนุษย์สร้างครับ เราจะพูดถึงประเด็นเรื่องอะไร ลมนั่นเองนะครับก็ต้องมีลมนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่มีอยู่อย่างมากมายเลยนะครับอันนี้ละครับโอ้โหปุยปุยขาวๆเราจะพูดถึงไอ้เจ้าปุยปุยขาวๆลอยๆในอากาศนี่นะครับใช่ครับเราจะพูดถึงอากาศ นะครับภาพนี้นะครับก็จะพูดถึงในเรื่องของอากาศครับ นะครับก็เป็นทรัพยากรที่มีอยู่อย่างไม่จำกัดหรือมีเยอะแยะมากเลยนะครับพวกนี้ครับ ครูพิมพ์ก็มีคำถามอีกสักเล็กน้อยนะครับโหที่ถามจากเลยนะครูพิมพ์เนี่ยนะครับ <laughs> นะครับถามว่าทรัพยากรธรรมชาตินะครับที่ใช้แล้วไม่หมดนะครับ ถึงแม้ว่าทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้เนี่ยนะครับจะมีในปริมาณมากแต่ถ้าใช้โดยไม่ระมัดระวังไม่ดูแลรักษาจะเกิดปัญหาอะไรครับ ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ถ้าเราไม่ระมัดระวังในการใช้ไม่ดูแลรักษานะครับนักเรียนคิดว่าจะเกิดปัญหาอะไร ครูพิมพ์ก็มีตัวอย่างของปัญหานะครับมาให้นักเรียนชมกันนะครับเช่นอันนี้เลยครับภาพทางด้านซ้ายคือภาพของแม่น้ำคลองใช่ไหมครับสายหนึ่ง นะครับที่ยังดูอุดมสมบูรณ์แล้วก็สะอาด นะครับก็จะใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ทีนี้เมื่อเราไม่ระมัดระวังในการใช้ เนาะจากแหล่งน้ำเนี่ยเช่นเราทิ้งขยะ ต่างๆลงแม่น้ำนะครับปล่อยน้ำเสียนะครับลงแม่น้ำลำคลองก็จะทำให้เกิดการเน่าเสียใครอยากใช้น้ำเน่าไหมครับไม่มีนะครับ อันนี้มาในเรื่องของอากาศดูที่ภาพทางซ้ายสิครับโอ้โห เป็นไงฮะ ดูแล้วสดชื่นมากเลยนะครับอยากไปยืนอยู่กับแฟนใช่ไหมฮะ <laughs> นะครับอิจฉาจังเลยพวกมีความรักเนี่ยนะฮะ อ่ะนะครับมาภาพทางขวาครับเป็นไงครับ ภาพทางขวาเป็นไงฮะอากาศดูมีฝุ่นควันโอ้โหดูเป็นแบบ PM 2.5 ใช่ไหมครับก็เกิดจากการอะไรบ้างครับเกี่ยวกับ การปล่อยสารพิษต่างๆขึ้นไปในอากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นควันของรถยนต์ก็มีส่วนนะครับหรือการปล่อย สารพิษขึ้นไปทางอากาศจากโรงงานก็ด้วยเช่นกันครับ มาถึงทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วเกิดทดแทนได้นะครับเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่เมื่อนำมาใช้ในประโยชน์แล้วนะครับใช้ประโยชน์แล้วยังสามารถเกิดขึ้นทดแทนในธรรมชาติได้ครับ เช่นเจ้านี่เลยครับสายเขียวทั้งหลายนะครับต้นไม้นั่นเองนะครับต้นไม้พันไม้ต่างๆนะครับก็ใช้แล้วนะครับก็สามารถทดแทนได้เช่น การขยายพันธุ์นะครับ การเพาะพันธุ์กล้าการแตกหน่อขึ้นมาใหม่การใช้เมล็ด พวกนี้ใช้แล้วทดแทนได้ครับอันนี้น้องช้างแต่ไม่ได้หมายถึงน้องช้างอย่างเดียวนะครับเราหมายถึงสัตว์ นะสัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยเราสามารถ ทดแทนได้ไหมครับด้วยการทำอะไรได้บ้าง ขยายพันธุ์ทำฟาร์มก็ได้อันนี้ อะไรครับไม่ใช่ทรายเสกนะครับดินดินดินครูพิมพ์ก็นอกเรื่องตลอดเลยนะครับดินครับดิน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 ก็สามารถทดแทนได้แต่เอ๊ะจะทดแทนยังไงอ่ะใช้แล้วไม่หมดหรอ สูญสลายไปแล้วเกิดใหม่ยังไงครับนี่วันนี้ครูพีมีคำตอบนะครับมีกระบวนการสร้างดินนะครับมาให้ดูกันสักเล็กน้อยนะครับ การสร้างดินนะครับก็เกิดจากสารอินทรีย์สารอินทรีย์คือ ซากพืชซากสัตว์นะครับสลายตัวกลายเป็นฮิวมัสนะครับจากนั้นเจ้าสารอนินทรีย์ก็เช่นกัน หินแร่นะครับเรียกว่าสารอนินทรีย์ก็สลายตัวเช่นกันก็เลยกลายเป็นวัตถุต้นกำเนิดของดินนะครับจากนั้นเมื่อนำมารวมกันโดยเจ้าตัวช่วยทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์และสิ่งมีชีวิตในดินเนี่ยนะฮะน้องเดือนเนี่ยนะฮะ ก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับจนกลายเป็นดินนะครับขึ้นมานะครับก็คือเป็นการทดแทนขึ้นมาได้นั่นเองครับ นี่แหละครับก็คือกระบวนการสร้างดินมาดูประเภทอีกหนึ่งลักษณะนะครับทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปอันนี้หมดเลยนะครับหมดใช้แล้วหมดนะแปลว่าอะไรแปลว่าทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปเนี่ยไม่สามารถสร้างขึ้นใหม่ได้หมดไปเลยแต่ อาจจะสร้างขึ้นทดแทนก็ได้แต่ใช้เวลานานมากแบบนี้ <laughs> หลายล้านปีหลายร้อยปีอย่างนี้อยู่รอไหมครับ ไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นใช้แล้วหมดไปนะจัดว่าเป็นใช้แล้วหมดไปเช่นปิโตรเลียมเนาะน้ำมันดิบนี่ภาพนี้เนี่ยครูพิมพ์เห็นนักเรียนชอบวาดมากเลยสังเกตจากวิชาศิลปะ นะกลางทะเลนะฮะก็จะ ขุดท่อเจาะลงไปเรื่องใต้ทะเลลึกๆนะครับเพื่อนำวัตถุดิบเนี่ยนะครับขึ้นมาแปรนะครับแปรรูปต่างๆเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงนะครับ แล้วจะเป็นให้เกิดน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับรถยนต์ ก็แล้วแต่นะครับเป็นต้นเนาะจะมีอะไรอีก ครับนักเรียนที่จะใช้แล้วหมดไปเลย หรือถ้าสร้างใหม่ได้ต้องใช้เวลานานมากนี่วันนี้มีอีกหนึ่งตัวอย่าง ก้อนดำๆนี่อะไรครับ ถ่านอะไรดีครับ ถ่านหินครับเป็นถ่านหินนะครับก็ใช้แล้วหมดไปเหมือนกันนะครับซึ่งถามว่าเกิดใหม่ได้ไหมก็ได้แต่ใช้เวลานานมากรอไหมครับไม่รอนะครับหลายร้อยปีรอไม่ไหวหลายพันปีล้านปีนี่รอไม่ไหวนะฮะต่อไปมาถึงท้าสมองประลองปัญญากิจกรรมสุดท้ายครับในวันนี้ไปตอบคำถามกันเลยครับ วันนี้นะครับก็เป็นเกมทายดูซินะครับมาให้นักเรียนนะครับดูภาพและช่วยกันทายว่าภาพดังกล่าวเป็นทรัพยากรประเภทใด เป็นทรัพยากรประเภทใดไปชมภาพกันเลยครับ ภาพแรกครับต้อนรับสายเขียวเลยนะครับช่วงนี้กำลังเป็นกระแสกันอย่างมากนะฮะต้นไม้ ทั้งหลายนะครับมาดูกันครับเจ้าต้นไม้น้องต้นไม้เนี่ยนะครับเป็นทรัพยากร ประเภทไหนครับ ทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นมนุษย์สร้างไหม มนุษย์สร้างไหมครับไม่ได้สร้าง เอ๊ะ แล้วเกิดไงอ่ะ เป็นทรัพยากรยังไง เป็นทรัพยากรที่อะไรครับ เกิดขึ้นเองไหมเอ่ย เกิดขึ้นเองนะครับ เป็นทรัพยากรนะครับที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ และยังมีอะไรอีกครับ นอกจากเกิดขึ้นเองแล้วทีนี้มาดูลักษณะการนำไปใช้ประโยชน์ ถ้าแบ่งตามลักษณะการนำไปใช้ประโยชน์ ใช้หมดไหมครับ ไม่หมดสิ้น ไม่หมดสิ้น หรือว่าทดแทนได้ หรือว่าทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปเลย ต้องตอบอะไรดีครับ ไม่หมด ไม่หมดจริงหรอ หรือว่าใช้แล้วทดแทนได้ เอ๊ะ หรือหมดไปเลย ตอบอะไรดีครับนักเรียน โอ้โห เก่งมากนะครับ ใครตอบเนี่ยนะฮะ เก่งมากเลยนะครับ เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วเกิดทดแทนได้ครับ มาถึงอันนี้ครับ แสงแดด แสงแดดนะครับ หรือแสงจากดวงอาทิตย์นั่นเอง เป็นทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้น มนุษย์สร้างแสงแดดได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นแสงแดดตัดทิ้งไปเลย เอ้ยไม่ใช่ ทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นตัดทิ้งไปเลยครับ ไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นต้องเป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองนะครับ อันนี้แบ่งตามเกณฑ์การเกิดนะ ทีนี้มาดูตามเกณฑ์การนำไปใช้ประโยชน์บ้าง ลักษณะการนำไปใช้ประโยชน์ แสงแดด แสงแดด มีทุกวัน ไม่นับการ์ตูนที่แบบว่าทำลายพระอาทิตย์ดวงอาทิตย์ได้แล้วแสงหายไปอันนี้ไม่นับนะฮะ เพราะฉะนั้นทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้ไม่หมดสิ้นนั่นเองครับ เพราะแสงแดดมีอยู่ตลอดเวลานะครับ มีทุกวัน มาถึงอันนี้ครับ อันนี้อะไรเอ่ย เพิ่งยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่ ถ่านหินนะครับ ถ่านหินเป็นอย่างไร ถ่านหินเป็นทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นถ่านหินเป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ มาดูตามลักษณะของการนำไปใช้ประโยชน์กันบ้าง ยังไงดีครับ ข้อไหนหมดไหมครับ ไม่หมดสิ้นก็ไม่น่าใช่นะ เพราะเมื่อกี้ครูพิมพ์บอกไปว่าอะไรครับ ว่าทดแทนได้ไหม จริงๆก็ได้ แต่เป็นไงครับ นาน เมื่อใช้เวลานานเราจึงจัดว่าเขาเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้อย่างรู้คุณค่าและระมัดระวังครับ มาถึงสุดท้ายครับ ข้อสุดท้ายละ ตัวอะไรเอ่ยมีเขา <coughs> ไม่บอก <laughs> แหมถ้าเป็นอยู่ในห้องอะแซวกันแย่เลยนะจ๊ะ อ่ะ มานะครับ มาดูกันว่าทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นไหมครับ สัตว์สร้างสัตว์ได้ไหม ใครคลอดสัตว์ออกมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ และมาดูตามเกณฑ์ตามหลักลักษณะของการนำไปใช้ประโยชน์ แทนได้ไหมครับ หรือไม่หมด หรือหมดเลย ตอบอะไรดีเราสามารถขยายพันธุ์ได้เราสามารถทำฟาร์มได้เพราะฉะนั้นเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วเกิดทดแทนได้ใครตอบถูกหมด4ข้อยกมือ เก่งมากครับสุดยอดครับ เราไปสรุปบทเรียนกันสักเล็กน้อยนะครับ สำหรับนะครับประเภทของทรัพยากรนะครับก็จะสามารถแบ่งได้2ลักษณะนะครับก็คือตามลักษณะของการเกิดนะครับก็คือทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นกับทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองนะครับตามธรรมชาติกับแบ่งตามลักษณะของการนำไปใช้ประโยชน์นะครับก็คือทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้ไม่หมดสิ้นมีอยู่มากมายทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วเกิดทดแทนได้และทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปครับ มาดูประเภทแรกก่อนนะครับด้วยการแบ่งแบบลักษณะการเกิดก็จะแบ่งเป็นทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้น โต๊ะพัดลมปากกากระเป๋านี่ยังมีอะไรอีกทีวีได้ไหมได้อันนี้เป็นทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ต่อไปมาดูทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองบ้างนะครับแสงแดดน้ำสัตว์พันไม้พวกนี้นะครับถ่านหิน ปิโตรเลียมต่างๆพวกนี้อยู่ในทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับ นี่ก็เป็นหลักลักษณะของการแบ่งตามการเกิดนั่นเองแบ่งเป็น2ลักษณะนะครับมนุษย์สร้างแล้วก็ กระทะตามธรรมชาติครูพิมพ์ก็เริ่ม แล้วนะฮะมาประเภททรัพยากรธรรมชาติแบ่งตามลักษณะการนำไปใช้ประโยชน์นะครับก็จะแบ่งเป็น3ลักษณะด้วยกันนะครับคือทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้ไม่หมดสิ้นพวกแสงแดดน้ำอากาศ พวกนี้นะครับไม่หมดสิ้น เนาะแต่ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับ ต่อไปสีเหลืองครับทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วเกิดทดแทนได้ดินพืชพันธุ์ต้นไม้ป่าไม้สัตว์พวกนี้เกิดได้แล้วก็ใช้แล้วทดแทนได้นะครับและมาดูสีฟ้าสุดท้ายทรัพยากรที่ใช้ แล้วหมดไปเลยนะครับก๊าซธรรมชาติ ถ่านหินน้ำมันปิโตรเลียมต่างๆนะครับพวกนี้นะครับใช้แล้วหมดไป ทั้งนี้ทั้งนั้นทรัพยากรเนี่ยต้องใช้อย่างรู้คุณค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดครับ พร้อมที่จะไปดูกิจกรรมการเรียนรู้กันหรือยังครับนักเรียน เป็นกิจกรรมการเรียนรู้สุดท้ายแล้วในภาคเรียนที่1ครับ ให้นักเรียนนะครับปฏิบัติกิจกรรมสรุปองค์ความรู้เรื่องประเภทของทรัพยากรและเขียนบันทึกในรูปแบบแผนผังความคิด นะครับให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมลงในสมุดวิชาสังคมศึกษาได้เลยนะครับสามารถใช้2หน้าคู่ได้เลยนะครับจะได้กว้างๆหน่อยมีพื้นที่เยอะๆในการรังสรรค์งานและก็สรุปองค์ความรู้นะครับที่ได้จากเรื่องประเภทของทรัพยากรครับ มาเริ่มจากการเขียนวันที่กันก่อนนะครับวันที่ 11 ตุลาคมนะครับ 2564 ครับ ใบกิจกรรมที่ 13 เรื่องประเภทของทรัพยากร ไปต่อกันเลยครับวันนี้ครูพิมพ์ก็จะมีโครงสร้างนะครับมาให้นักเรียนดูนะครับคร่าวๆนะครับเพื่อเป็น ตัวอธิบายนะครับให้นักเรียนพอจะทำความเข้าใจนะครับเผื่อบางนักเรียนบางคนเนี่ยไม่รู้เอ๊ะผมจะเริ่มยังไงดีครูพิมพ์ก็มีมาให้ดูเล็กๆนะครับตรงกลางก็คือหัวข้อนะครับก็คือในเรื่องของประเภทของทรัพยากรนะครับสีฟ้าๆตรงกลางนะ ต่อไปทางด้านสีเขียวก็จะแบ่งตามลักษณะทีนี้จะแบ่งตามลักษณะและนะแบ่งได้2ลักษณะก็คือแบ่งตามลักษณะการเกิดนะครับให้ครูพิมพ์ให้เป็นสีเขียว กับแบ่งตามลักษณะการนำไปใช้ประโยชน์ครูพิมพ์ให้เป็นสีแดงๆส้มๆนะฮะทีนี้มาดู ส่วนช่องที่เหลือนะสี่เหลี่ยมขอบมนๆที่แบ่งตามลักษณะการเกิดก็จะแบ่งเป็น2ลักษณะคืออะไรบ้าง ตึ๊ดๆ เกิดขึ้น เองกับใครสร้างนะมนุษย์สร้างขึ้น เฉลยแล้วนะเนี่ย <laughs> นะไม่บอกบอกเท่านี้แหละนะครับให้ดูจะได้ทำความเข้าใจกันเนาะนักเรียนบางคนอาจจะยังทำไม่คล่องหรืออะไรก็จะได้ พอดูเป็นตัวอย่างไปได้นะครับทีนี้มาถึงในด้านของสีแดงส้มบ้างนะครับการแบ่งตามลักษณะการนำไปใช้ประโยชน์ก็จะแบ่งไปด้วย3ลักษณะ ใช้แล้วยังไงนะหมดไม่หมด ทดแทนหรือเปล่า นะครับพวกนี้แหละนะครับนะถ้าใครยังสรุปไม่ได้เนี่ยอาจจะต้องทวนกลับไปดูอีกสักรอบนึงนะครับเพื่อทบทวนแล้วก็สรุปเป็นองค์ความรู้ออกมาส่วนเจ้าวงรีนะที่ครูพิมยกตัวอย่างให้ประมาณ3อย่างเนี่ยก็คือ3วงรีเนี่ยนะครับก็คือหน้าตาของ ตัวอย่างของแต่ละลักษณะของทรัพยากรเนาะถ้าใส่ตัวอย่างมาให้ด้วยการใช้ตัวอย่างอาจจะเขียนเป็นข้อความก็ได้เช่น ต้นไม้นักเรียนก็อาจจะเขียนต้นไม้และวาดภาพประกอบ ทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้น ที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นโต๊ะนักเรียนอาจจะวาดรูปโต๊ะ วาดภาพประกอบด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแบบฟอร์มของแผนผังความคิดนี้นะครับยังไม่ได้เป็นแบบฟอร์มที่ถูกต้องเนาะเนื่องด้วยจากภาคเรียนนี้เราไม่ได้เปิดเรียนตามปกติครูพิมพ์ก็เลยไม่ได้สอนนักเรียนในการเขียนแผนผังความคิดแบบถูกต้องนะครับและก็การสร้างสรรค์เนาะแผนผังความคิดให้น่าสนใจแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวในภาคเรียนหน้าภาคเรียนที่2เดี๋ยวเรามาเน้นย้ำกันใหม่อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ นักเรียนสามารถออกแบบหน้าตานะครับใบกิจกรรมได้ตามความชอบเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ สื่อการเรียนรู้เพื่อการศึกษา DLTV มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว.สำหรับวันนี้นะครับ ครูพิมต้องลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในภาคเรียนหน้าภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ครับสำหรับวันนี้ครูพิมลาไปก่อน สวัสดีครับ